91แล้วก็91 91แล้วมา51 51แล้วมาย้อน9ย้อน9แล้วตบมา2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 ออก22 382 382มันทับเส้นพอดีหวยทับเส้น เดี๋ยวนะขอเวลาแจงแป๊บเดียวนะครับ382ครั้งความคิดเพิ่งมาแป๊บเดียวมาแล้ว37
อย่างนี้เลย มีบรรยากาศแบบมาตามป่า <laughs> ดูหมุดป่าหมุดดงมาเลย
นะครับก็สวัสดีจ้าบึงกาฬหนอ
มาหาลุงป๋องนะครับ
คุณชมพู่นะครับ จากบึงกาฬ
อ้าวมาถึงแล้วมาถึงแล้ว
นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆเซ็ตไปเรื่อยๆทีละหน่อยจ้าก็ไฮไลท์เริ่มเข้มงวดมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้แป๊บเดียวนะจ๊ะอากาศร้อนมาก ร้อนมากเลยอบอ้าวเลยจ้ะ
ครับ
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเข้มข้นแล้วหวยเริ่มเข้มข้นแล้วล่ะ และสุขเซนส์รู้สึกว่ามันซับซ้อนเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆผมก็เริ่มแยกแยะไม่ออกเลยว่าหวยคืออะไรแล้ว ย้อน5แล้วมาเข้า2
เดี๋ยวขออนุญาตเอาเก้าอี้
เดี๋ยวนะครับดูว่าโจทย์เขาจะไปแตกตรงกันตรงไหน บางทีอ่ะ16อรหันต์อาจจะออก3ไอจะมี3ตัวอยู่ในนั้นนะ ถ้าลักษณะง่ายๆอาจจะเป็น3ตัวที่เรามองไม่เห็นกัน
16 สามตัวมองไม่เห็น
อืม
คือจะมองยากหน่อย3ตรงนี้ทำไมถึงถามว่ามองยาก3ตัวแบบลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ย เรามองเห็นอยู่ใน เห็นไหมกรอบตัวเนี้ย เรามองดูดีๆเราเห็นแบบนี้อยู่5 6แบบนี้นะ
อืม
อืม
เห็นไหมเห็น5 6
ครับ
แต่เวลาหวยออกจริงๆออก5 5 6
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งที่เรามองไม่เห็น
หาบเหรอ
เบิ้ลหน้าเขาเรียกเบิ้ลหน้า
เบิ้ลหน้า
เบิ้ลหน้า
556
รู้สึกความรู้สึกน่าจะประมาณนั้นใส่ไปอีกจุดหนึ่ง มองไปทำไมหวยย้อนมาอย่างนี้เนาะเราก็ไม่6 7 6 เสร็จมาออก91 91แล้วมา51 51 8หลักแสนนั้นแล้วมาย้อนมา95 95เสร็จมาย้อน22วันนี้ถ้าเขาไม่โชว์หลักหน่วยแสดงว่า5ก็มีเปอร์เซ็นต์มาหลักสิบเยอะมาก
อืม
588 เลย
ไม่ 5ก็7อยู่ประมาณนี้5อะไรก็ได้5 8 8 8น่าจะพ่วงล่างมากกว่านะปกติเปอร์เซ็นต์มาบนน้อยมาก8นะ มาน้อยแต่ถ้ามาหลักร้อยหลักร้อยได้
อืม
หลักร้อยได้858โอ้
856เหรอ
เนี่ย
856
หรือ 756เหรอเลขเรียงกับเลขกลุ่มเดียวกันเลขพี่น้องอ่ะ
8
เลขพี่น้องใช่ไหมคะ
มันผม นี่เบื้องต้นดูคร่าวๆพอมองปั๊บเราจะมองไป จะรู้จำได้เพิ่งมองเมื่อกี้เพิ่งคิดออก ทีนี้ก็ จะอธิบาย เอาเลขล่างก่อนเนาะ
ครับ
จ้ะ
เมนรู้สึกว่าจะเด่นชัดแล้วล่ะ
เมนเด่นมาก
คิดว่า ถ้าศูนย์ไม่มาแทรกนะผมว่าหนึ่งมาน่าจะมาหลักหน่วย
หนึ่งมาหลักหน่วย
อืม
เลขล่างใช่ไหม
นะ
ถ้าศูนย์ไม่มาแทรก
เลขล่างเพราะว่า ถ้าศูนย์ไม่แทรกเป็น20นะถ้าล่างมาออก 20นะ
<laughs> เออ
ผมว่าหนึ่งจะมาแทรก
อืม
เพราะผมมองใบที่ว่า
อ๋อ
ถ้าศูนย์ไปตกที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ล่างจะเป็นเลขหนึ่ง มีแนวโน้มว่าศูนย์อ่ะ พูดง่ายๆเนี่ยรางวัลที่หนึ่งอ่ะแต่ตัวหน้าเนี่ย ซึ่งว่ามันออก หลักแสนเป็น7หรือเป็น1หรือ10102ไหมนี่702ตัวนั้นต่อมาก็จะเป็นเซตกลุ่มของเราแล้วก็เลขล่างจะมีหนึ่งแต่มุมมองนะนี่มุมมองพูดให้ฟังเฉยๆก็ลองเผื่อๆนะถ้าไปเห็นลอตเตอรี่หลักหมื่นเป็นเลขศูนย์ก็ซื้อติดไม้ติดมือบ้าง
มอง หลักเลขศูนย์
หลักหมื่นนะ
หลักหมื่น
หลักหมื่นนะ
ไม่ใช่หลักแสนนะ
หลักหมื่น
ให้มีศูนย์นะกันไว้หน่อย
ให้มีศูนย์
ถ้าไม่งั้นก็ซื้อ2002ล่างแบบนี้สไตล์นี้02ซื้อได้2สไตล์คือ
หน้า
02คือซื้อได้ชุด3ตัวหน้า
อ่า
อะไรก็ได้ให้ลง02เก็บ02 102ให้เป็น3ตัวหน้า แล้วมา02เลขล่างด้วย
ข้างหลังด้วยอ๋อ
กันไว้แบบนี้ สไตล์กันครับ
อ๋อสไตล์กันคือ
คาดเดาไปงั้นละแต่ เป็นห่วงถ้าเกิดศูนย์มาล่างก็ถือว่าเรากันไว้02เรากันไว้อยู่แล้วล่ะ แต่นี้เผื่อไปเห็นรางวัลที่หนึ่งจะมี02อยู่ข้างหน้าน่ะมี3ตัวอะไรก็ช่างให้มันลงท้ายด้วย2 3ตัวหมุน2ครั้งอ่ะแต่พ่วงเผื่อมันถูกรางวัลที่หนึ่งการเดากลุ่มเลขทีนี้เรามาดูเลขล่าง
อืม
รู้สึกว่าจะชัดเจนไหม
เลขล่าง
เห็นนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวจะอธิบายเดี๋ยวขอดูทางเดินก่อน ต้องเขียนแนะนำก่อนนะหน่วยผมบางครั้งพูดไปผมจะลืม หน่วย หลักสิบ จะให้ดูเซตเป็น2กลุ่มนะ
ดูนะ
ให้ดูเอาแบบง่ายๆนะให้จะดูหลักหน่วยนะถ้าหลักหน่วยเราจะไล่จากประมาณสัก 5-6 งวดเลย9 5 7 9 3 9นะ หลักหน่วยถ้าหลักสิบ7 1 1 9 3 7 1นะครับนี่นะครับนี่หลักสิบเริ่มจาก7แต่ถ้าหลักอันนี้เริ่มจาก9เรียงมาเลยทีนี้เรามาดู หลักหน่วย9 5 7 9 3 9 9ตัวสุดท้ายออก19เห็นไหม
อ๋อ
ทีนี้มาดูหลักสิบเขาวนนะ7 1 1 9 3 7 1ไม่น่าพลาดนะ1 1ในกรอบ แดงๆนี่เป็นส่วนของเลขล่างนี่
เลขล่างนะคะกรอบ
สมมติถ้าเลขล่างมาเดินมาถึง9ปั๊บ เมื่อกี้ออก19ถ้าหลุดมา1เป็นหลักหน่วยก็ง่ายเลยนี่1 1 9 1 8 1 6 1 3 1นั่นเลขวันสงกรานต์ก็เข้าได้ นี่นะวิธีง่ายๆนะนี่ถือว่าสำคัญนะตัวนี้นะ
สแคปไว้เลยจ้ะ
มีไม่กี่ตัวนะมี11
ชอบก็จัด
91 81 61รู้สึกว่าไปรวมเมนอยู่ที่เดียวกันกับ8หลักสิบว่าไอ้8หลักแสนที่กรอบมหัศจรรย์เราก็ ครั้งสุดท้ายตกที่91ทีนี้จะมีตัวแทรกอีกตัวหนึ่งคือ51นะนี่มีแค่นั้นเอง รูดหนึ่งอยู่หลักหน่วยก็ได้เลขล่าง
ใช่
ใช่กันพลาดแบบนี้ก็ได้เอาสัก
รูดหนึ่ง
ผมรู้สึกว่าจะโอเคแล้วนะเลขหนึ่งน่าจะมาเลขล่างอีกครั้งหนึ่ง หลังเขาจริงๆอ่ะ คนจะเริ่มไปเล็งตรงนี้19เสร็จเราจะออก15เห็นไหม เลขล่างอ่ะ19เสร็จนี่เห็นไหม19คนจะไปเล็ง15กันเยอะ บางครั้งอาจจะไม่ออก15นะ อาจจะออก51หรือออก11หรือ91อีกรอบก็ได้ แต่ก็กลับไปกลับมาได้เลขล่างถือว่าจะเริ่มเด่นชัดแล้วเลขล่าง ถ้าศูนย์ไม่แทรกนะกรณีศูนย์ไม่แทรก นี่นะถ้าศูนย์แทรกก็ไม่ยากก็มี00 01 02อยู่แค่นั้น นี่แนวทางเลขล่างนี่รู้สึกว่าจะ
เลขล่างสวยเนาะ
เซน คือเราถ้าเราจะอธิบายว่า ทำไมถึงคิดว่าเลขล่างจะมาเราก็ถ้าว่างวดนี้ไม่มีอะไรงวดหวยอื่นแทรก ก็น่าจะโอเคนะเพราะว่ารู้สึกว่าตามเซนส์ฝัน FC แต่ละคนมารู้สึกว่าหนึ่งจะมาล่างแน่นอนอ่ะ หนึ่งมาล่างก็
หนึ่งล่าง
ไม่กี่ตัวเองเนาะ เราเกินไปแล้วถ้าไปดูกรอบตัวนี้ มันก็มีไม่กี่ตัวนะ เนื้อออก19เสร็จยังพ่วงหนึ่งมาหลักหน่วยก็ อะไรนี่51 61 91 81 11ได้ข้างๆกรอบ21ก็ได้ ถ้าหนึ่งมาท้ายก็ถือว่าง่าย
รูดเลยจ้ะ
ถ้ารูดหนึ่งท้ายเลขล่างก็ไม่น่าเกลียดนะวิ่งหนึ่งก็ไม่น่าเกลียด ยังวิ่งได้ อันนี้ให้แบบนี้ไม่ใช่ว่า ถูกไม่ถูกผมไม่รู้แต่ว่า ให้ดู เป็นเชิงว่างวดนะมันจะเป็นยังไงคือให้พอหวยออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะ
นี่ไง
คือครั้งสุดท้ายมันออก91แล้ว19โอ้ก่อนหน้านี้ออก73 73แต่เรามาดูตัวพ่วงเขาอยู่ไหนล่ะนี่เห็นไหม73อยู่นี่อยู่ไกลเลย แต่นี้มันพ่วงอยู่ข้างล่าง73แล้วมาออก19คงไม่รอดกลุ่มนี้เห็นไหม
สวยมากเลย
11นี่ตัวเมน ตัวที่สองคือ91 31สงกรานต์ก็ลองมานิดนึง
7เป็นไปได้ไหมเขาถาม
71เลยเดี๋ยวผมดูทางวิ่งก่อนนะครับได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
แต่ว่าใกล้ไกลนิดหนึ่งไกลนิดหนึ่งแต่ว่าถามว่าได้ไม่ได้เหมือนกัน17ได้71ได้เหมือนกัน
12 12 คือนะ
ถ้าเขาย้อนมาได้เหมือนเก่า
12
ถ้าเขาย้อนมากลับมาที่7เหมือนเดิมพ่วง7มาก็ถ้าเขาพ่วง7ก็เป็น โอ้ถ้าว่า71ก็น่าคิดเลย
สวยเนาะลุงป๋องเนาะสวย
เพราะว่าอะไรนะผมฝันเมื่อคืนฝันว่า งูเข้าบ้านที่101
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่17
17
เพราะว่า1มาไม่แน่นะ1กับ7เอาซื้อ11ก็ซื้อ17ด้วยกันเนาะ
17 ใช่ใช่ใช่กัน
มา
มา
ไม่เคยออกทีไรไม่เคยถูกสักทีเพราะลืม17เพราะอยู่ไกลอยู่ 101บ้านอยู่101ออกทีไรไม่ถูกเพราะผมลืม
ลืม 17 ลืมทุกทีเลย
เพราะว่าลืมคิดถึงว่าคิดไว้ว่าบ้าน101วันที่17พอใกล้วันมาผมจะลืมทุกครั้ง17 11ก็ถือว่าตัวเดียวกันอยู่นะ
1กับ7ตัวเดียวกันเนาะ
ใช่ถ้าออก77ก็ตัวเดียวกันอีกอ่ะนี่แหละมันเป็นสไตล์ประมาณนี้ก็โอเคนะเลขล่าง
เลขล่างใช่
ทีนี้เลขบนเราก็ยังยืนหยัดอยู่ที่
เน้นสวย
อาจารย์แม่เหมือนเดิมผมว่ามีเขาอยู่นะ แต่ว่าถ้าเขาเปลี่ยนแปลงไปเลขกลุ่มของเซต เขาเรียกว่า step ที่ผมมองไว้อะถ้าเป็น step ที่ผมมองไว้ก็มันจะมีสองมุมมุมแรกเราไปดูที่8หลักแสนเหมือนเดิม อาจารย์แม่ยังเป็นตัวเดิม
ตัวเดิมนะจ๊ะ
แต่เดี๋ยวเราก็ไปแจ้งกับอาจารย์แม่ว่านี่คืออันนี้ของ8หลักแสนนะจ๊ะ บางคนยังไม่เข้าใจเมื่อกี้เขาโดดไปออก
19
เขาจะโดดไปออกไอ้อะไรนะ22เนาะนี่มันอยู่โซนนี้ แต่เราต้องจะอธิบายผมจะ
โอ้
รายละเอียดผมจะ ให้ FC งงเฉยๆแล้วก็ไม่อธิบาย คืออ่านเลขอาจจะย้อนกลับมาที่เดิมอยู่มีเปอร์เซ็นต์อยู่ถ้าไม่ที่เดิมก็จะเขาจะเซตกลุ่มอาจจะเป็นเลขล่าง
เขาบอกว่าฝันเห็นโลงแก้วผู้หญิงตาย2 ศพ
ลงตามฝันมานี่ก็ ลงแก้วก็920เลยเนาะ4220แค่นั้นนะเนาะมันไม่
เตะเขาโกอีกเลยไหม
พยายามเตะนะพยายาม เตะเมื่อที่แล้วเราเตะ19มันก็เข้านะวันนี้พยายามเตะ920
ใช่ วันนี้เตะ
420
เตะเขาโกเลย
ก็โม้ไปทุกเรื่องแหละโม้เหมือนเดิมแหละถูกไม่ถูกไม่รู้โม้อย่างเดียวทีนี้เรามาดูอะไรเมื่อกี้ผมว่าย้ำอยู่
โม
ที่ อ๋อไหนล่ะไปหายไปไหนล่ะต้นฉบับแต่ปกหายแล้วอย่าบอกว่าหายนะ ไปไว้ไหนเนาะ แป๊บเดียวนะ แต่ปกก็193ตัวอยู่กันนี้หรือ2ตัวนี้ก็ถือว่าเกือบเข้ากลุ่มหมดเลยนะนี่
อะไรน่ะเขียนมาเพิ่มอีกแล้วเหรอข้างล่างน่ะ
อ๋ออันนี้บ้านเลขที่
53 54 อ๋อ
อ๋อ
คนบ้านนนแดง
โอ
คนบ้านโนน้แดง
เขาขวัญว่า ก็บ้าน
บ้านผม
แอดเนาะ แอดสมุทร
ครับ
กิโลประมาณ6 กิโลเนาะ
ครับไปนี่ประมาณ4 โล 4โล
4 โล 5โล
งั้น5 โลกว่า
5
5
แล้ว
โล 5
โล
กำลังปากทางก็โลหนึ่งแล้วอันนั้นก็
โลหน่อยๆ ใช่
เออ
สาม
อันนั้นสามเข้าไปบ้านโนนแดง 5โลกว่า
5 โลกว่า
ห่วยมีหา
อยู่คนละบ้านทำไมเขามาฝันเห็นบ้านผมเนาะ
เออ
คือมาฝันเห็นขี่มอเตอร์ไซค์มาถามกลุ่มเลยว่า
มาถามหอดบานเลย
ว่าเป็นอย่างฝันเห็นบ้านหลังนี้คนหลายหลายพะนะคนมาเยอะ
เอา
ห่วยบ่แม่นสิออกบ้านเลขที่แล้วบ่
บ่แม่น
บ้านเลขที่
ผมอุ้ยบ่แม่นมันสิออกตัวที่ลุงป๋องบอก
<laughs>
เฮ้ย เดี๋ยวมองสองกรณี
เออ
หนึ่งหวยผมอาจจะถูก เพราะคนฝันเห็นผมเยอะ
ถูก
อืม
หวยผมอาจจะเข้าอะไรสักอย่างสองประเด็นที่สองบ้านเลขที่
ครับ
และก็เลขที่ใกล้ตัวนี่มันมีสาม
แม่น
เลขรถก็เป็นไปได้
ถามว่า หมายเลขบัญชีแฟนก็ออกไปแล้ว258285
อืม